เช้าวันที่สามครับ วันนี้วันสุดท้ายต้องกลับแล้ว ครึ้มเมฆหมอกเต็มไปหมดแต่เมื่อคืนฝนไม่ตก ตกกลางวันเต็มที่แล้ว ลมดีแต่เช้าลมพัดเข้าห้วย โดโดนแล้ว อุ้ย ไม่ชอบเสียงนี้เลย โอ้ น่าเบื่อ น่าเบื่อน่าเบื่อไอโดรุ่นๆแหละ หัวขาดเลย และไอเหยื่อแบบนี้ เป็นเป็นของผมชอบใช้แบบนี้ส สปริงเกลียว พอหัวขาดแล้ว เดี๋ยวต้องตัดหัวออก อืม ลูกคอกนี่เอง โถเอ้ยถึงว่าทำไมมันหลุดง่าย ลูกคอกมัน จะเป็นปลาที่ ชอบกัดหมิ่น ลูกคอกลูกคอกลูกคอก ตอนตีก็ไม่เห็นหรอก โอ้ยมันจม หันมามันจมพอดี โอ้ย เฮ้ย โดนที่ โอ้ทำไมไม่โดน โอ้โห มาแล้ว โอ้ติด ออกแล้ว ออกมาเอง โอ้โห โคตรเหนียวอะ เฮ้ย เอายากจัง เออตัวสวย ไซโล เข้าดีจัด ตัวแรกมันเห็นช้าไปเนี่ย ตัวนี้ตัวที่สองของเช้านี้ตัวแรกผิด ดอกสามสิบเซน หัวธรรมดาครับช่างเบนซ์ โดน เอ้าโดนเปล่าวะ เฮ้ยไม่โดน โอ้โดน ไปไหนไม่รู้ไอโด โดล่อง โห ไป เอาเรือมา นู่น พันอยู่ไหนวะเนี่ย สุดติง ย้ายมาให้กูเรียบร้อย แน่นตึ๊บ มาแล้ว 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 โห ตัวแค่นี้เหรอวะ มาในน้ำมันสวยนะ มาในน้ำมันสวยเงาวาบเลย เข้าดีจัด ถ้าเข้าไม่ดีหลุดแล้วดิ้นอย่างนี้ ดึงอย่างนี้ กี่ชนิด ละพิน มินิละพินนี่กี่ชนิดแล้วเนี่ย ปลานิล ปลานิล ปลาสวาย ปลาแรด เอ้ย ไม่ใช่ปลานิลเนี่ย ปลา ปลาแรด ปลาตะเพียน ปลากราย ปลาสวาย ปลาชะโด สิบห้ายี่ห้อละ โอ้ยปลานิล แม่งไม่โดน โอ้โห เจอปลานิลแล้ว โอ้โห ตัดลึกไปเหรอ ตัวรุ่นๆไม่ใหญ่อะถ้าเป็นโลแหละ โอ้โห เล็งจนเอวเคล็ด มันเพิ่งไปด้วย ไม่ถูก ทดลองยิงมือซ้าย มือซ้ายครับเพราะว่าเวลานั้นเราอยู่บนบันไดเนี่ย ต้องฝึกยิงมา เราเอี้ยวตัวลำบาก แต่ปัญหาเรื่องมองไม่เห็นเพราะหลับตา ปกติถ้าเกิดว่ายิงตาขวาเนี่ยนะ ผมลืมสองตาเลย แต่เมื่อกี้ลองแล้วพอลืมสองตาไม่เห็น ต้องหลับตาขวาพอหลับตาขวาเหลือตาซ้ายครั้งเดียวไม่ชัดอีก วันนี้นะครับดูดูสีน้ำดูอะไรแล้วนะ แล้วก็สังเกตหอยนะ หอยเนี่ยขึ้นอยู่บนกิ่งไม้เลยหอยขม แล้วก็ดูปลาตะเพียนมันก็เสื่องๆยังไงก็ไม่รู้นะ น่าจะ ก็คือน้ำมันขึ้นไม่เลิกไม่ลามันท่วมหญ้าไง แล้วน้ำทำท่าจะไม่ดีนะครับ น้ำน่าจะใกล้ เขาเรียกว่าน้ำหญ้าเน่า ถึงได้เห็นปลานิลล่องเมื่อเช้าเนี่ยล่องออก แต่ก็ดันยิงไม่โดน เป็นน้ำหญ้าเน่าแล้ว ฝนตกถ้าเกิดไม่มีไม่มีแดดหลายๆวันเนี่ยมันก็จะเป็น พอน้ำไม่ดีปลามันก็จะถอยออกไปกลางนะถอยไปกันไปลึกๆนะ มันก็ไม่อยู่ริม ศูนย์เก้าห้า สองศูนย์เจ็ด สองสามเก้าศูนย์ อ่าชื่ออะไร ฮะ อะไรนะ ลองแกงโอเค ปลาล่องเป็นสายเลยเนี่ย น้ำไม่ดีเนี่ยปลามันก็ล่องออก ล่องออกจากห้วยนะนี่คือมันหันหน้ามาทางนี้นะ ไอโดจิบแม่งจิบมันยกหัวในผักเลยอ่ะ ไอ้ห่า ฉลาดมาก มันไปยกหัวในผักเลยดันผักขึ้นมาเลย ย้ายไปไหนอะ <laughs> ไม่มี ย้ายออกนอกเลย เช้าวันที่สามครับ ได้มาเท่านี้ เดี๋ยวต้องเตรียมกลับแล้วครับ เพราะว่ารอบบ่ายเขามีแขกมาต่อ ก็ยังดีไม่แห้ว เป็นวันที่สามเป็นวันสุดท้ายที่ได้ที่เจอปลานิลนะ ก็คือ ก็สันนิษฐานว่าน้ำข้างในห้วยเริ่มเสียครับ เพราะว่า ไม่ได้เจอปลานิลอยู่ข้างในเลย เมื่อเช้ามาเจอรอบนอกนี่ สังเกตก็คือไอ้พวกหอยขมหอยอะไรมันอยู่ตามต้นไม้ครับน้ำมันจะไม่ดีนะปลามันก็ดันออกวันนี้ลุงเชิดก็ย้ายรอบออกไปข้างนอกแล้ว ก็ไม่เป็นไรครับเรื่องงานได้ปลาไม่ได้ปลานี้มันเป็นส่วนรองนะเรามาใหม่แบบนี้คืออันดับหนึ่งคือเราได้สัมผัสธรรมชาติได้เรียนรู้ธรรมชาตินะ ว่าฤดูแบบเนี้ย ก็คือวันเนี้ย น้ำมันเลยดี <laughs> น้ำมันเลยจุดเหมาะสมไปแล้ว ตอนที่ฝนช่วงชุกใหม่ๆที่เขารวยกันก็คือปลานิลมันเข้าห้วยมันเลยจุดนั้นไปแล้วเรามาล่าไป ก็เลยไม่ได้ปลานิล ก็อย่างน้อยเราก็มีข้อมูลที่จะ ประกอบการตัดสินใจนะ แล้วก็บรรยากาศโดยทั่วไปก็ยังมีความสุขเหมือนเดิมนะครับในการที่เข้ามาหาปลาที่นี่ ได้ปลาทุกวันมากบ้างน้อยน้อยบ้างนะครับผลงานเหยื่อปลอมก็ ไม่ดีนะครับกัดมีกัดแล้วก็มีกัดติดแล้วก็หลุดนะ แล้วก็ ไอ้พวกหน้าดินนี่คือว่า ก็เราก็ได้มีความรู้เรื่อง การลงไข่นะปลาที่ติดไข่มามันไม่ค่อยแข็งแรงหรือมันเป็นที่น้ำไม่ดีด้วยนะ เหยื่อหน้าดินลูกปลาเราเนี่ยลงไปแป๊บเดียวลูกปลามันตายนะลูกปลาไม่แข็ง ปลามันก็เลยไม่กิน ลงเบ็ดสามคืนหน้าดินน่ะมีคืนแรกที่มันกิน ทีนึง วัดติดแล้วแต่ก็ขาดที่ตัวเบ็ด ก็ไม่รู้ปลาอะไรมันเหมือนจะเป็นปลาฟันคมอาจจะเป็นปลากรายหรือไม่ก็ ปลาบูปลาอะไรเนี่ย พอหย่อนไปตรงๆหน้าแพน เพราะว่าเราตีไปไกลเนี่ยลูกเหยื่อมันตายอีตอนเรามาเปลี่ยนหย่อนไปตรงๆเนี่ยก็กินทีเดียวแล้วอีกสองคืนต่อมาเนี่ย ไม่กินเลย ไม่กินเลย ลูกเหยื่อก็ตายง่ายน้ำข้างล่างน่าจะไม่ดี ก็คืออุปกรณ์เบ็ดเนี่ย ไม่ได้ผลเลย ไอ้กระชังเนี่ยก็ดักไม่เป็นนะครับกระชังที่เอามาเนี่ย ปลาไม่เข้า <laughs> ก็ยังดีครับรอบนี้เราก็ได้เรียนรู้ไปว่าสถานการณ์แบบนี้มันจะเป็นยังไงนะ สรุปผลงานก็เรื่อยๆก็คือวันแรกก็ได้หลายตัวหน่อยนะ ปลาแรดปลาตะเพียนปลากราย แล้วก็วันที่สองก็มาได้ปลาสวายใหญ่ปลาแรดนี่ปลาแรดได้ทุกวัน ตะเพียน แล้ววันที่สามได้ปลาชะโด แล้วก็ปลาแรดปลาแรดนี่ มีทุกวันนะไม่มีปลานิล ก็เท่ากับ เรามางวดนี้เอาละพินมาเที่ยวมามาทินละพินมาเที่ยวบันไดขึ้นบันได ได้ผลในการยิงปลาล่องนะปลาผุดพอได้ ก็ได้หลากหลายชนิดนะครับละพินนี้ได้หลากหลายชนิดแล้ว มินิละพินโอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้า เต็มพอดี